ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ แต่ละปีจะเห็นว่ามีความต้องการใช้น้ำมันเพื่อการเกษตรถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ทั้งทำไร่ไถนาเรื่องของการขนส่งด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบธุรกิจที่น่าสนใจด้วยนะครับ ในยุคโควิดแบบนี้ แต่รายละเอียดทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้มาร่วมพูดคุยกันนะครับกับดรสมโชคเดชะ ประธานกรรมการบริหารของบริษัท Aussie Oil จำกัด ดรสมโชคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สัญญาณชัดเจนนะคะ
สัญญาณชัดเจนครับ
ค่ะ ดรต้องถามก่อนท่ามกลางโควิดระลอกสามแบบนี้ แผนการทำงานแผนธุรกิจไม่ว่าจะเป็นไตรมาสสองของบริษัทเอง Aussie Oil รวมถึงทั้งปีเนี่ยมีการปรับแผนไหมคะ เราต้องเอาตัวรอดยังไงในยุควิกฤตโควิดแบบนี้ค่ะ
ครับเราก็บริษัทเราก็มีการปรับแผนนะฮะในการเราทำมีแอปพลิเคชันนะครับเป็นยุค New Normal นะฮะเราเป็นน้ำมัน
ค่ะ
Delivery นะฮะส่งไปถึงชุมชนร้านค้าชุมชนทั่วประเทศนะครับ
อืม ค่ะ
อืมครับ
ครับ
ตัวแอปพลิเคชันนี้ชื่อว่าอะไรครับดรฮะ
แอปพลิเคชัน Energy Man ครับ
ค่ะ
อ๋อคือ
มันอืม มันจะช่วยอะไรบ้างคะดร
ก็ช่วยให้เราจำหน่ายน้ำมันได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไปถึงชุมชนร้านค้าชุมชนทั่วประเทศนะฮะเราก็วางเป้าไว้ ทั้งหมดหนึ่งหมื่นร้านค้าชุมชนนะฮะ ทุกหมู่บ้านทั่วประเทศนะจะมีแอปพลิเคชัน Energy Man เนี่ย เข้าไปวิ่งไปส่งน้ำมันในชุมชนนะฮะแล้วก็จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนในการมา
ค่ะ
วิ่งส่งน้ำมันด้วยแล้วก็จำหน่ายน้ำมันให้บริษัทด้วยครับ
อื
อืมเป็นการสั่งซื้อน้ำมันผ่านช่องทาง
ม
มือถือ
ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Energy Man ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ครับต้องมีการสั่งขั้นต่ำยังไงบ้างครับดร
ก็สั่งเราตอนนี้เราปรับโมเดลเป็นสั่งตั้งแต่แกลลอนหนึ่งลิตรห้าลิตรสิบลิตรก็สามารถไปส่งได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ามีค่าใช้จ่ายไหมครับในการจัดส่ง
ก็ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายครับก็รวมอยู่ในค่าน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋ออย่างอย่างคนที่สั่งน้ำมัน
อืม
จากทาง Aussie Oil เนี่ยผ่านทางสั่งผ่านแอปพลิเคชันเขาจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างมีส่วนต่างอะไรเพิ่มเติมด้วยไหมฮะ
ครับก็มีคะแนนสะสมแต้มนะครับสามารถแลกน้ำมันได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีส่วนลดที่ราคาถูกกว่าหน้าปั๊มเนี่ยอีกลิตรละสี่สิบตังค์ครับ
ค่ะ ดร
ครับ
คะทีนี้ท่ามกลางสถานการณ์โควิดแบบนี้ได้รับผลกระทบบ้างไหมคะ
ก็ธุรกิจน้ำมันยังไม่ได้ผลกระทบมากนะครับก็ก็มีการใช้น้ำมันกันอยู่ทุกๆวันนะครับ
ค่ะ อื ม
อืมครับ
ทีนี้ทราบมาว่าเรากำลังจะมีงานสัมมนาพิเศษด้วยเกี่ยวกับอะไรคะดร
ครับ ก็เราจะมีงานสัมมนานะครับในการ ธุรกิจพลังงานธุรกิจน้ำมันชุมชนแล้วก็เป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน Energy Man ไม่ว่าคุณสนใจจะลงทุนแฟรนไชส์น้ำมันเพื่อการเกษตรนะฮะเดี๋ยวเสือว่าจะสนใจมาเป็น
ค่ะ อืม
partner ในการส่งน้ำมันกับบริษัทนะครับ
อืมครับมองแนวโน้มของธุรกิจตัวภาพของน้ำมันเพื่อการเกษตรนี่มองไปยาวๆเองเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับก็เติบโตอย่างมากฮะน้ำมันก็มีการเติบโตทุกๆปีและเกษตรกรฮะก็มีการใช้น้ำมันในการทำเกษตรเป็นต้นทุนหลักอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ดูเรื่องของการบริการทำไงให้เข้าถึงผู้ใช้บริการได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็เจาะกลุ่มไปกลุ่มที่ขาดแคลนน้ำมันยังไม่มีปั๊มน้ำมันนะฮะมีความต้องการสูงครับ
ค่ะ
อืมครับ
อ๋อ
ครับ ดรมองว่าการเข้ามาลงทุนหรือว่ามาซื้อน้ำมันกับ Aussie Oil คนที่เขาลงทุนเขาจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างฮะ
ครับก็มีทั้งสองรูปแบบนะฮะคุณจะเป็นนักลงทุนก็ได้ก็ซื้อน้ำมันเนี่ยแต่ Aussie Oil เนี่ยก็ไปจำหน่ายหรือว่าให้ Aussie Oil บริหารให้ก็ได้แล้วก็แบ่งส่วนแบ่งกำไรให้อยู่ที่ลิตรประมาณหนึ่งบาทนะครับ
ค่ะ ทีนี้ดรคะแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมา
อืม
Energy Man เนี่ยมียอดดาวน์โหลดหรือว่ามีลูกค้าใช้บริการผ่านแอปนี้มากน้อยขนาดไหนแล้วคะ
ครับแล้วก็เป้าหมายทั้งหมดหนึ่งล้านคนทั่วประเทศนะฮะตอนนี้เราก็เจาะไปทางกองทุนหมู่บ้านก็จะจะมีสมาชิกกองทุนประมาณสักหมู่บ้านกองทุนละประมาณสองร้อยท่านตอนนี้เราก็เริ่มโปรโมทไปในกลุ่มภาคเหนือก่อนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
อืม ครับ แล้วจะมีการขยายไปยังพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมด้วยไหมครับ
ใช่ครับเราก็จะมีการขยายไปที่ภาคอีสานนะครับภาคใต้นะครับแล้วก็ภาคกลางต่างๆก็ค่อยๆไปถึงทีละจังหวัดเราก็จะเจาะไปในกลุ่มกองทุนหมู่บ้านนะครับผู้ใช้บริการพวกการเกษตรครับ
ค่ะ ค่ะ ภาคอื่นๆจะเป็นช่วงไหนคะดร
อืม
ก็เป็นช่วงสิ้นปีนะฮะเป็นไตรมาสสุดท้ายครับ
อืม อืม
อืม ครับ คือ คือแน่นอนนะครับว่าคนที่มาสั่งซื้อน้ำมันกับ Aussie Oil เนี่ยมันก็มีทั้งสองกลุ่ม คือซื้อเอาไว้ ไว้ใช้เองนะฮะ ใน ในอุตสาหกรรมในครัวเรือน
ครับ
หรือว่าซื้อเพื่อไปลงทุนเอาไปขายต่อก็ได้ แต่ถ้าคนที่เขาไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำธุรกิจนี้มาก่อนเลย ดร.ฮะ ทาง Aussie Oil นี่จะเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับ ครับแล้วก็มีการตั้งแต่อบรมสัมมนาแล้วก็สอนเรื่องธุรกิจน้ำมันเนี่ยนะฮะก็สามารถเข้ามาอบรมเรียนรู้กับบริษัทได้ว่าคุณจะลงทุนถนัดลงทุนประเภทไหนนะฮะหรือว่าคุณจะเป็น
ค่ะ
partner ในบริษัทก็ได้ครับ
อ๋อ
อ๋อ ครับ
ดรคะ สุดท้ายถ้าใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกับ Aussie Oil รวมถึงสนใจเข้าร่วมงานสัมมนาที่จะเกิดขึ้น ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับก็สามารถโทรมาที่บริษัทนะฮะที่เบอร์ call center นะครับศูนย์สองนะครับหนึ่งหนึ่งสี่นะครับเจ็ดสามสามสี่หรือจะแอดแอด add ไลน์ at นะฮะ at Aussie Oil ได้เลยครับเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามและให้ความรู้กับผู้ลงทุนครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณดรสมโชคนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เราสองคนและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ